สวัสดีทุกคนด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ sammiworld ค่ะ วันนี้เราก็อยู่ใน map คืนอันตรายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า map นี้คือเกี่ยวกับอะไร บอกเลยว่าแซมมี่ก็ยังไม่เคยเล่นเหมือนกันค่ะ ตอนนี้เราก็เข้าเกมกันเลยดีกว่าเนาะ ตกแต่ง บังเกอร์ของคุณให้เรียบร้อย คุณจะพบเฟอร์นิเจอร์ได้ที่ตลาดใกล้เคียง ครอบคลุมเวลาวันละ กลับมาก่อนค่ำคืน จดจำไว้คืนอันตราย เฮ้ย น่ากลัวมาก อันนี้ก็คือห้องของเราเฮ้ย อันนี้คือคืนอันตรายแล้วเหรอทุกคน อ๋อ ตรงนี้ก็จะมีอะไรนะ มีเวลาบอกว่าเมื่อไหร่กลางคืน ก็คือเราต้องห้ามออกไปใช่ไหม ก็คือคืนนี้เราก็ต้องอยู่แต่ในบ้าน อ้าวเติมเงินอยู่ละ เติมเงินเก่ง อันนี้คืออะไร อ๋อ มี speed pass ด้วย แล้วก็ชวนเพื่อน เฮ้ออะไรอ่ะ เมื่อกี้มันฝาผ่าเหรอ เอ้ย น่ากลัว monster คงไม่ได้ลงมาเนาะเพื่อนใครเล่นด้วยได้บ้างอ่ะ เอ้ย เสียงอะไรอ่ะ น่ากลัวมาก อันนี้อะไร 15K ไลท์เท่ากับเฟอร์นิเจอร์ใหม่ คืออะไรอ่ะ หมายถึงยังไงอ่ะ ความสะดวกสบายศูนย์รายชื่อผู้เล่นที่เชื่อถือได้ ไม่มีอ่ะ วันตรวจพบกิจกรรมของสัตว์ประหลาด ลูเกอร์ อย่าออกจากบังเกอร์ ดูแลตัวเองด้วย อ๋อ อันนี้คือห้องบังเกอร์ ห้องใต้ดิน อ่ะ เรียกห้องใต้ดิน เอ้ย รองเท้าหลุด ตอนนี้เราออกไปไหนไม่ได้นะคะ แล้วเราชวนเพื่อนยังไงอ่ะ ไม่ เอ้ย น่ากลัวมาก ฉันก็อยาก เราแอบมองมองได้ปะ ดีไหม หวัดดี ค่ำคืนแห่มืด ซึ่งมืดมาก เอ้ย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  น่ากลัว ปิดประตูไว้ก่อน อะไรอ่ะ เราชวนเพื่อนยังไงอ่ะ เมื่อกี้ชวนเพื่อนไปแล้ว ไม่มีคนมากับฉันเลย ทุกคนเมื่อไหร่จะเช้า อ๋อมีอาหารมีน้ำด้วยนะ เท่ากับว่าเราก็ต้องไปหาอาหารกับน้ำด้วยเนาะ เออขนลุกขนลุก ขนลุกมาก เดี๋ยวเราต้องรอจนถึงเช้าแน่เลย เราจะรอดไหมนะ เอ้ย มีน้องคนนึงเข้าเกมมา เดี๋ยวเราลองชวนน้องเขาเล่นดีกว่าเนาะ เดี๋ยวรอก่อน รอเช้าค่อยชวนไหมอ่ะ เออชวนเลย หรือดูร้อน ไหนแต่งตัวไปก่อน อือหือ เติมเงิน ไปไปจ้า เติมอย่างเดียว เติมไม่หยุด <laughs> เติมทุกวี่ทุกวัน โอเค คัดลอกลิงก์อ๋อ สามารถคัดลอกลิงก์ได้ด้วย เมื่อไรจะเช้าอ่ะ เปิดประตู ก็ไม่เห็นมีอะไรนะ อันนี้คืออะไร ก็ไม่เห็นมีอะไรนะ
ก็ไม่เห็นมีอะไรนะ
<laughs> เป็นอะไรจะมาจะไม่กล้าเดินออกไปแล้ว น่ากลัวมากเลย เชื่อถือใครไม่ได้แล้ว ฉันกรีดดังมาก อะไรวะเนี่ย ชีวิต ฉันมาคิดดูก็ยังอยู่หน้าบ้านอยู่เลยนะ เวรกรรม จะบ้า โอ้ยจะบ้า จะบ้า จะบ้า น่ากลัวมากฉันมองไม่เห็นมันวางมาตอนไหนอะฉันมองไม่เห็นเลยอะ ใจร้ายอะแล้วคนที่เป็น monster นี่คนจริงๆหรือว่าเป็นอะไรวะเนี่ยฉันไม่กล้าเดินอะ โอ้ยจะบ้าน่ากลัวเกิน ใกล้จะเช้าแล้วค่ะทุกคน ใกล้จะเช้าแล้ว เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ มันอยู่ข้างนอกแน่เลย น่ากลัว กูก็ <laughs> เอาฉันกรีดดังมากเอาเมื่อกี้ กรีดแบบ สนั่นหวั่นไหวเวอร์ มันอีมันขวนล้ออ่ะ โอ้ยถ้ามันเดินลงมาได้นี่ฉันว่าฉันกรีดยิ่งกว่านี่ เฮ้ยใกล้เช้าแล้ว เย้เช้าแล้วนะคะทุกคน ถึงเวลาเราต้อง ออกไปได้แล้ว เครื่องบินจะปล่อยอาหารน้ำถนนในอีก20 วินาที อันนี้คือออกได้แล้วใช่ไหมอ่ะ หวัดดีทุกคน <laughs> อุ้ยคนเต็มเลย เดี๋ยวเราต้องรีบไปเอาอาหารก่อนเมื่อกี้ตุยไปรอบนึงคือ ทุกอย่างคือตุกมาเอ้ยนี่ไงเครื่องบินมาแล้วค่ะ มารับหนูหน่อยไหนอันนี้คือผู้รอดชีวิตทั้งหมดเหรอคะ อย่าบอกนะอาหารมีแค่นั้น โหมีน้อยมากไม่ได้ให้ฉันเอ้ยมีแต่คนน่ากลัว โอ้ยขอหน่อย อาหารไม่มีอาหารเลยอ่ะ มันเอาหมดเลยอะคุณพี่ ทำไงอะ อันนี้ไงอุ้ยอุ้ยตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้มี โอ้ยให้หน่อยสิ ใจร้ายฉันว่าถ้าโลกใบนี้มันมีแต่ สิ่งน่ากลัวฉันว่าฉันตุยคนละฉันไม่มีน้ำเลยอะฉันอยากกินนะเอ้ยพิซซ่า ขอหน่อยนี่ฉันเก็บแล้วไม่ให้เว้ย แต่ตอนนี้เราก็ต้องไปทำบ้านให้มันดู สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะทุกคน ซึ่งบอกเลยว่าตรงโซนนี้อะมันจะใช่ของปลอม กดไลค์ไม่ได้เลย เดี๋ยวเราไปเอาเตียง สองชั้นละกัน อันนี้คือเตียงหรือเปล่า นี่ไงเตียงสองชั้นเอากลับไป มามาเอากลับบ้านดีกว่า จะได้เผื่อมีแขกมาต้อนรับเราเนาะเราก็จะให้เขามาอยู่เป็นเพื่อนได้ ยังไงเล่นกับเพื่อนยังไงฉันก็ยังไม่รู้เลย หรือว่ามันก็ต้อง มันก็เล่นกันแบบหรือว่าเข้าบ้านเพื่อนได้อะไรอย่างนี้ น่าจะใช่แน่ๆเลย น่ากลัวมากซึ่งบ้านฉันอยู่นี่ อันนี้คืออะไรอ่ะ Keep out danger เออช่างเหอะ วางก่อนไปวางก่อน อะไรนะ กด R ไป ทำยังไงอ่ะ กดสวัสดีอ๋อนี่ไงน้อง เรามาวางของกันเถอะ วางยังไงอ่ะ ยังไม่แน่ใจเลย กด Q เพื่อย้าย อ๋อ นี่ไง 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 เราต้องวางข้างนอก โอ้ วางยากอยู่นะคุณพี่ ฉันไม่อยากนอนใกล้ประตู ไม่ปลอดภัย น่ากลัวเกิน อ๋อ นี่ได้ละ ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เอาใหม่ก่อน เอาใหม่ มีน้ำไหมอะไอฉันหิวน้ำมาก แต่ว่าน่าจะผ่านได้อีกคืนนึง แต่ว่ามีอาหารกินอยู่ เอ้ย นอนได้ด้วยอะเลิศเลิศไว้ เอาบัก เอาบักแดก <laughs> เฮ้ยคุณพี่ ฉันบักค่ะ ฉันว่าน่าจะวางไม่ดีด้วยแหละ วางยากเนาะ อ๋อ อ๋อ เออ เราต้องใช้โหมดนี้น่าจะง่ายกว่า เออ อย่างนี้แหละ เออ สวยงาม ไหนดูซิออกได้เปล่าทีนี้ เออ ออกได้อ๋อ นี่วางยังไงของแก เดี๋ยวฉันวางให้เอง มันต้องใกล้ชิดหน่อย ใกล้จะมืดแล้วเดี๋ยวเรารีบไปกันเถอะ เดี๋ยวค่อยกินน้ำ เดี๋ยวเราค่อยกิน ตอนนี้เรารีบไปเอาของก่อน เพื่อที่ทำให้บ้านเราอยู่อย่างมีความสุข แต่อันนี้ยังไม่รู้เลยนะว่ามันสามารถปลุกเข้ามาได้ไหม ไม่ได้มั้ง ถ้าปลุกเข้ามานี่ฉันกรี๊ดเลยนะน่ะ <laughs> กรี๊ดแน่ นี่เขาเอาอะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย ไม่ทันมั้ง เราจะ ทันถึงกันคือเอ้ย ไม่รู้เว้ย อ่าฮะเร็ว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 เราต้องรีบวิ่งเร็วได้แค่นี้หรอ เอาไงอะเอาไงอะทันไหมอะ เอานี้ เอาอันนี้ เอาตู้ เอาอันนี้ดีกว่า หยิบเสร็จวิ่งล่ะ เร็วรีบไปเร็ว มันจะกลางคืนแล้ว หยิบอะไรงงๆหยิบไปเลย อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ เขาทำอะไรกันน่ะ ทำแบบนี้มันจะหลบได้หรอ เออว่ะฉันเพิ่งเห็นข้างบนเนี่ย เขาทำอะไรกันน่ะ อ๋อ หลบจากข้างบนวิ่ง ว้าย มันใกล้กันขึ้นแล้ว ยังไม่ถึงบ้านเลย เร็วเร็วเร็ว เร็วเลย ใกล้ถึงแล้วค่ะ ถึงบ้านแล้ว โอเค โอเค ปลอดภัย อันนี้ไว้นี่ละกัน เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นโหมดนี้ก่อน จะได้ว่า อู้ เฮ้ย ปิดประตูยังไม่มีคนปิดประตู ถ้ามันเดินเข้ามาได้ทำไง น้องไปปิดประตู ว่าฉันปิดเอง ฉันกลัว มันคงไม่ลงมาเนาะ ไม่มั้ง วัน 204 พบ ตรวจพบกิจกรรมของสัตว์ประหลาดน่าจะไม่มีอะไร เพิ่มผู้เล่นที่เชื่อถือได้ อันนี้หรอ อ๋อ นี่ไงเราเพิ่มเธอเข้ามาได้ เพิ่มแล้ว แล้วไงต่อ แค่นี้หรอ ความสะดวกสบาย 20 แล้วไงอ่ะ อ๋อ แค่อันนี้แค่ชวนเพิ่มมาเล่นด้วยเฉยๆ น่ากลัวมาก นอนอ่ะ นอนแล้วได้อะไร ไม่ได้อะไร ไม่ได้ ฉันเพิ่มให้เธอเป็น อันนั้นแล้วเธอน่าจะเปิดปิดประตูได้เปล่า เออ ใช่ ตอนนี้เราต้องทำยังไงอ่ะ รอต่อไป หรือว่ามันจะมีวันหนึ่งที่เราจะกลายร่างเป็น ซอมบี้ นั่งรอก่อน ต้องรอเช้าเท่านั้น เรามีวิธีสู้เขาได้ไหม อาวุธเอ่ย อะไรเอ่ย กินแฮมเบอร์เกอร์ดีกว่า มีกินแฮมเบอร์เกอร์ กินยังไงเอ่ย อ๋อ นี่ไง ฮะ อ๋อ ได้อยู่ อ๋อ ขอบคุณค่ะ มีน้ำให้กินด้วย เราสามารถวางพวกนี้ไว้กล่องได้ปะ ไม่ได้ ทิ้งได้อย่างเดียว วางไม่ได้เลย ใช่ ไม่ได้ เก็บไว้เลย ไม่เป็นไรค่ะ กินน้ำละ รอดอยู่ รอดได้ถึงกลางคืน เอ้ย ถึงตอนเช้าสิ <laughs> อะไรวะเนี่ย น่ากลัวมาก ตอนนี้เราก็รอเช้านะคะทุกคน ตื่นเต้นอะ เอ้ย เมื่อกี้เหมือนจะ ไม่ได้นี่หว่า เราอยากนอนชั้นบนอะทำยังไง เอ้ยเอ้ยเอ้ย ระวังนะ เมื่อกี้ฉันตุยเพราะว่า อยู่ๆก็โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ทั้งที่ฉันก็ มองซ้ายขวาอยู่ น่ากลัว เบอร์โทรก็ไม่มีอะไรเลย กรีดลั่นเลยเมื่อกี้ <laughs> โอ้ยจะบ้า สุดยอดไปเลย เดี๋ยวรอเช้าก่อนนะคะ หวังว่าเราจะรอดกันทั้งหมด ใกล้ละใกล้เช้าแล้วค่ะ เฮ้ยมันมีเสียงหัวใจปะ เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงหัวใจ เฮ้ยใช่เสียงหัวใจ หมายความว่าอะไรอ่ะ เอ้ย มันอยู่ใกล้ๆเราว่าหมายถึง ใช่แน่ๆเลย <laughs> เสียงหัวใจดังมากอะ ฉันอยากรู้ว่าเขาลงมาได้ไหม monster หรือว่าลงมาไม่ได้ ถ้าลงมาได้ก็น่ากลัวเนาะ น่าจะลงมาไม่ได้แหละ ถ้าลงมาได้นี่รีบเอา อันนี้ปังหน้าเลยแหละ เช้าแล้วเช้าแล้ว เช้า เนี่ยมันอยู่ข้างนอกเอ้ยมันอยู่ข้างนอกมันอยู่ข้างบนเรานี่ฉันเห็น ว้าย เห็นบ้า โอ้ยเช้าแล้ว ว้าย มันอยู่ โอเคเช้าแล้วมันไปแล้วนะ โอ้ยน่ากลัวมากมันอยู่ข้างบนเราได้ด้วยอ่ะ มันไม่เข้ามาไม่ได้เนาะ เดี๋ยวเรารีบไปเอา น้ำของกินก่อนเดี๋ยวอยู่ไม่รอด สยองเวอร์ มาแล้วค่ะ มาเอาของกิน ไหนอะปล่อยไว้ตรงไหน อันนี้ก็คือผู้รอดชีวิตทั้งหมดในค่ำคืนเมื่อกี้นะคะทุกคน อยากรู้ว่าข้างบนมีอะไรเหรอ อ๋อ ข้างๆ นี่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 ฉันเจอแล้วกล่อง ต้องเอาน้ำเอาอาหารหน่อยเด้อ น้ำน้ำน้ำ ปลากระป๋อง น้ำ ไม่รู้ อะไรก็ไม่รู้ หยิบให้หมด ไม่เหลือให้คนอื่นเขากิน <laughs> เราต้องเอาตัวเองก่อน พอละ เหลืออย่างอื่นให้บ้าง อยากรู้จังข้างบนนี่คืออะไร หรือว่าเขาทำเล่นๆกัน นั่นน่ะสิ ปล่อยไปก่อนเนาะ เราไปหาของตกแต่งบ้านต่อดีกว่า นี่ต้องมีโต๊ะอาหาร เอาโต๊ะอาหารกลับไป นี่ใช้การตกแต่งบ้าน อันนี้ขโมยไม่ได้ข้างนอก อันนี้ข้างบนคืออะไรเอ่ย ไปดูแป๊บ ยังไม่กลางคืนตอนนี้มีเวลาขอไปดูสำรวจแป๊บหนึ่ง มันมีอะไรวะ ว้ายว้ายว้ายใคร ทำไมมันรู้สึกว่ามันโดนผลักยังไงก็ไม่รู้ เดินไม่ค่อยสะดวกเลย ว้ายกระโดดยากมาก โอเค นี่ขึ้นมาละ ว้าย <laughs> ไม่นอนค่ะไม่นอน อ๋อ ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ แค่แบบเป็นชั้นบนอะ หรือว่ามีคนทำบ้าน ทำทำไมอ่ะ เอาชีวิตรอดบน ด่างฟ้าเหรอ แล้วพวก monster จะไม่มาเหรอ น่ากลัว อ๋อ มันจะตกลงไปก่อนหรือเปล่า มาแล้วค่ะ ขอดูหน่อยสิ ว่ามันเป็นยังไง อาการมันเป็นยังไง อ๋อเขา อ๋อเข้าใจแล้วเขาสร้างไปถึงอันนั้นของตัวเองเลยอะเห็นปะ เพื่ออะไรอะ <laughs> ไม่รู้ช่างมัน ไปกันเถอะ เวลาจะไม่มีละ ไปบ้านที่เรา ของเรากัน นี่ มาละจ้า วางตรง ไหนดี ของมันเริ่มเยอะอะ เริ่มรกละแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งจ้า เราต้องวางตรงนี้ ทำให้อยู่อย่างสะดวกสบาย อันนี้ต้องย้ายอะ แป๊บนึงค่ะ เอาเตียงมาอีกแล้ว <laughs> เอาเตียงมาอะไรเยอะแยะ เตียงเยอะเกิน เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวจัดที่ก่อน มีเตียงเยอะมาก บ้านมีแต่เตียงนะคะ เฮ้ยมันจะมืดแล้วนะ ต้องระวัง ตอนนี้ความสะดวกสบายเราอยู่ที่เท่าไหร่ 20จริงๆมันมีประโยชน์อะไรหรอสะดวกสบาย นั่นน่ะสิ เอ้าวางไม่ได้ ต้องเอาใหม่ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ หรือว่ายิ่งสบาย อีพวกนั้นก็จะยิ่งอยากเข้ามาว่ะ ถ้าใช่นี่ก็ สยองอยู่ เฮ้ย มันมาแล้ว มันมาแล้ว เข้าบ้านเร็ว ทำอะไร ปิดประตูยังอ่ะ ปิดประตูแล้ว โอเค โอเค เตียงอยู่นี่ กล่องอยู่นี่ กล่อง อู้ อะไรอ่ะ ตอนนี้ห้องเรา 25 บางทีก็อยากรู้นะ ถ้าเราเปิดประตู ทิ้งไว้มันจะเข้ามาปะ <laughs> แต่ก็ไม่อยากลองนะ พูดไปงั้นแหละ ถามไปงั้นแหละ กลัว มีเอาอาหารไหมมีเยอะเลยเดี๋ยวให้ เอาน้ำ อันนี้อะไรอ่ะ กินก่อน เติมพลัง อ๋อมีเยอะ อุ้ย ฉันได้ยินเสียงขำอ่ะฉันได้ยินผิดหรือเปล่า ได้ยินเสียงขำจริงๆเราทิ้งไว้ตรงนี้มันจะหายไปปะเพราะของเอ่ยอะไรเอ่ย ไม่เนาะ แล้วมันคืออะไร มันก็คือ มอนไงคะ เดี๋ยวทิ้งไว้บนโต๊ะ เออทิ้งไว้บนโต๊ะได้ ทิ้งไว้บนโต๊ะ อุ้ย <laughs> เอาไว้บน เนี่ยวางไว้บนโต๊ะได้ อู้อะไรอ่ะ โอเค วางไว้บนโต๊ะ เอ้า เอ้ยเยอะ มันขำมันขำ แกก็ลงมาสิ ถ้าเธอเก่งนักก็ลงมา ฉันไม่กลัวเธอหรอก แม้ว่าฉันจะไม่มีอะไรสู้เธอได้เลยไม่มีเลย อาวุธก็ไม่มี ได้แต่มอง น่ากลัว มันเลย เราต้องรอดในตอนโท วัน205ตรวจพบกิจกรรมของสัตว์ประหลาด ลูล็อกลูเกอร์อย่าออกจาก บังเกอร์ อย่าสู้อ่ะ ไม่อยาก หลบหนีอย่างเดียวอยากสู้มันให้ได้ เรามีอาวุธป่ะตรงนี้ ไม่มีเลยอ่ะมีแต่ของแต่งสวยงาม <laughs> ไม่มีประโยชน์เลยอยากสู้เขาบ้าง อันนี้อ่ะ ไม่มีเหมือนกันเอ้ยอันนี้ฟรี ฟรีด้วยนะ ไหนดูสิอู้ ฟรีอ่ะ ของฟรีเราต้องลอง ใช่แล้ว ของฟรี ตอนนี้เราแปลงร่างอย่างไหนดูสิอุ้ยเปลี่ยน แปลงร่างแล้วของฟรี เลิศอ่ะ อ๋อเป็น feel แบบ เหมาะกับ map มากยิ่งขึ้นเนาะ สยองเวอร์ แต่กลางคืนทำอะไรไม่ได้ก็น่าเบื่ออยู่เนาะ <laughs> ก็มีแค่นี้ โอเคค่ะทุกคนสำหรับ EP นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะสำหรับใครที่ชอบเกมนี้แนะนำเลยว่าเล่นกับเพื่อนยิ่งสนุกมากยิ่งขึ้นแต่ถ้ามาคนเดียวก็จะหลอนๆหน่อยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมีน้องคนหนึ่งที่มาเล่นกับเรานะขอบคุณมากๆค่ะ ยังไงก็ไว้เจอกัน map อื่นๆ หรือว่ามี map อะไรอยากแนะนำแซมมี่เล่นก็บอกได้นะคะ คอมเมนต์ได้เลย ไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย นี่บ๊ายบาย